ครับ สวัสดีครับพวกเรา
ครับ Sqweez Animal ฮะ
Sqweez Animal ครับ ผมวินนะฮะ
สิงห์ครับ
ครับ ก็วันนี้เราก็มาร่วมกิจกรรมที่เราทำกันมาหลายครั้งแล้วฮะ นี่ก็เป็นช่วงที่กำลังโปรโมทอัลบั้มพอดี
ใช่แล้วฮะถูกต้องครับ
บี ทู เอสมีที่ไหนเราก็จะไปเล่นมินิคอนเสิร์ตที่นั่น แล้วก็ถือโอกาสแจกลายเซ็น
เป็นเพลงอัลบั้มใหม่ของเราให้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้แฟนเพลงได้ฟังกันครับครับขอไป
ใช่ฮะ
sound check ก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
One, two.
เอ่อรู้สึก อุ่นใจมากๆครับว่าเพลงเรายังยังเป็นที่ยอมรับอยู่ แล้วก็เรากลับมาคราวนี้ซาวด์ดนตรีเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยอะไรด้วย
การยอมรับก็ก็ดีกับสิ่งใหม่ๆที่เราทำเพราะพวกเราไม่ไม่ ไม่ชอบที่จะทำอะไรซ้ำๆครับไม่อยากเหยียบรอยเท้าตัวเองไปเรื่อยๆก็ก็เกรงอยู่นิดนึงว่าคนจะ รับไหวหรือหรือเปล่าก็ เสียงตอบรับดีมากเกินคาดฮะ ความเปลี่ยนแปลงของอัลบั้มนี้รู้สึก น่าจะเป็นการเพิ่มเติมอะไรที่ขาดหายไปในอัลบั้มที่แล้วมากกว่าฮะคือเราทำเพลงเร็วที่
อืม ใช่
เราไม่เคยได้ทำเราทำช้ามากๆที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็
อืม
sound ดนตรีที่ไม่นึกว่าจะอยู่ในอัลบั้มของ Sqweez Animal ได้
อืม ว่ามันยังมีความเอ่อฟังง่ายและเข้าถึงง่ายขึ้นที่ที่อาจจะแตกต่างจากอัลบั้มแรกซึ่งตอนนี้ก็มีการ พูดชัดพูดถึงเรื่องที่คนน่าจะเข้าถึงมันได้ง่ายกว่าซึ่งผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแฟนเพลงบางกลุ่มที่ต้องการอะไรที่มันแตกต่างเนี่ยพอเราทำให้มัน เข้าใจง่ายขึ้นแล้วเขาจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามหาตรงกลางให้เจอตลอดเวลาทำเพลง
ฉันจะทำอย่างไร เธอว่า จะเกิด แล้วเราทำได้ไหม เธอเรา จะรัก
มันก็เกิดมาจากประสบการณ์ที่เราเจอแฟนเพลงหลายๆกลุ่มจะเกิดจากคอนเสิร์ตที่เราเล่นมาเยอะๆที่ในสี่ปีที่ผ่านมาครับซึ่ง เอ่อสี่ปีมันฟังดูนานแต่ผมไม่เคยรู้สึกเสียเวลานั้นหรือเสียดายที่เราได้ออกช้าขนาดนี้คือออกก่อนหน้านี้ผมว่ามันจะออกมาไม่ perfect อย่างที่พวกเราต้องการให้เป็น
วันที่มีความหมายและทำให้ใจของเราเบิกบานมีเธอมีฉันและมีแค่วั ที่เราไม่มองต่อไป รอจากรักทั้งหลาย
อัลบั้มนี้เราก็จำกัดความว่า Psychedelic Soul ครับ ก็มีความแบบฟุ้งๆลอยๆชวนฝัน
ใช่ฮะ
เพียงเรา ยอมรับมันได้ไหม
มันมันก็แตกต่าง จากอัลบั้มที่แล้วพอสมควรเลยในเรื่องของกลิ่นและ
ใช่ครับ
sound อะไรเงี้ยฮะก็คงคงเป็นจุดเด่นเหมือนกันฮะผมว่าแล้วเสียงร้องก็น่าจะ สูงขึ้นในบางเพลงแล้วก็ไม่ได้ฟุ้งเท่าชุดแรกผมว่าเสียงร้องอาจจะอาจจะนิ่งกว่าชุดแรกด้วยซ้ำ
เรา ยอมรับมันเก่าๆให้ผ่านไป
ฮะ ก็พอเสียงร้องนิ่งดนตรีเลยฟุ้งแทน
ใช่ฟุ้งก็คงมีลูกเล่นมีกลิ่นประกอบสีประกอบอะไรเยอะแยะขึ้นฮะก็
ฮะ
เพลงฟังง่ายขึ้นดนตรีก็เลยต้องเข้มข้นขึ้นคู่กันครับคู่กันไปฮะ
จะรักเสียใจที่เธอทำมันต่างต้องใช้เวลา คือรักกันเท่าไรยังไงในตอนสุดท้ายก็คงต้องลืม ลืมลืมลืมฉันขอเวลาอยู่กับตัวไหม เพราะในวันนี้ยังไม่พร้อมจะเจอกับรัก ขออยู่อย่างเหงาไปคนเดียวจะได้ไหม มันลองมีวันนี้ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอมรับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาไปคนเดียวก็ไม่ตาย มันคงต้องพอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน ตอนนี้ใจมันไม่มีทางออกฉันยังคงหา หาคำตอบแต่ไม่ยอมเข้าใจยังไงก็ไม่เปลี่ยนรักยังไงก็ไม่เปลี่ยน ยังจำเวลาที่ยังไกลและยังไม่รู้เรื่องอะไรที่ใจจะลืมเรื่องเหล่านั้น คอยฉันคงจะทำได้แค่คอยคอยวันพรุ่งนี้ที่ดีกับฉัน ฉันยังและพลันบอกกับตัวไว้เพราะเวลานี้ยังไม่พร้อมจะเจอกับรัก ขออยู่อย่างเหงาๆไปคนเดียวจะได้ไหม ต้องมีวันที่ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอม รับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาๆอยู่คนเดียวคงไม่ตาย มันคงต้องพอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจ It's gonna be okay. It's gonna be okay. แค่ต้องพักก่อนแค่ต้องรอก่อนในเมื่อวันพรุ่งนี้ยังไม่สายลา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  ลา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  เราเล่นกันเลยนะฮะ ฉันขออยู่อย่างเหงาๆไปคนเดียวจะได้ไหม มันต้องมีวันที่ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอมรับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาๆอยู่คนเดียวคงไม่ตาย สักวันพอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน สักวัน ขอบคุณนะครับ